ปิดแล้วใช่ไหมพี่ปิดวาล์วแล้วใช่ไหม
ไล่ปิดวาล์ว
มันรั่วมันรั่วหรือไง
ตอนนี้
ยังหาไม่เจอ แสบตาเลยอ่ะ
จะมีวาล์วใหญ่แค่สองตัวก็น้ำยาตกค้างเครื่องนี่ครับตำตาต้นเ
จอไหม
อันนี้น้ำยาตกค้างอันนี้มันมีตกค้างใช่ไหมแต่วาล์วใหญ่ปิดแล้ว
และอีกอย่างคือ ใช่
น้ำ เขาต้องปล่อยจากวาล์วถูกป่ะ เดี๋ยวคุยข้างนอกก่อนเดี๋ยวพี่ไม่ไหว
วันนี้มันรั่วหรือว่าไงพี่หรือว่าเปลี่ยน
เครื่องน่าจะรั่ว
อ๋อมันรั่ว
ไม่ได้อยู่หน้างาน
อ๋อ
ก่อนหน้านี้เคยมีรั่วแบบนี้ไหมพี่
ไม่วันนี้วันแรก
เอาข้ามไปตู้เย็น
ก่อนหน้านี้เคยมีการรั่วแบบนี้ครับพี่
มีครับตอนเย็นๆ
อืม
แต่ก็จืดจางกว่านี้อันนี้คือหนักสุดแล้ว
อืมอันนี้คือเขาบอกว่ารั่วเลย
อันนี้คือรุนแรงสุดเลยครับแบบกลิ่นฉุนแรงมาก
อืม ครับลืมตาไม่ได้เลยใช่ไหมช่วงที่ปล่อยแรง
ใช่ ก็พอลืมได้แต่คือมันฉุนนะครับแบบ
ๆครับ
ฉุนมาก
อืมเป็นแก๊สแอมโมเนียจากโรงน้ำแข็งไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่อืมอย่างนี้เรา ชาวบ้านที่อยู่เนี่ยเราได้รับผลกระทบไงบ้างเราเดือดร้อนไงบ้าง
ก็เวลาเป็นอย่างนี้ที่ไรก็ต้องออกจากบ้าน
อืมนะครับนี้เราอยากฝากให้เจ้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาช่วยดูแลไหมพี่
ครับ ให้แก้ไขด่วนเลยครับเพราะว่ามันเป็นบ่อยอะครับไม่ใช่ครั้งแรก
อืม เป็นบ่อยอะ